present กันก่อนเลยนะรักตนรักคนรักโลกกับ Ecosphere ก่อนที่จะเริ่มนำเสนอเนี่ยอยากจะขอขอบคุณก่อน ครับผมขอบคุณ โกยิมนหน้าใสใจสว่างก่อนเลยนะครับโค้ชผู้สอนงานหรือคุณสรันอภิรักษ์วรวุฒิขอบคุณน้องกระต่าย คู่รหัสและคู่คิดและคู่ชีวิตเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณคุณโป้งคุณเพน โค้ชผู้สอนงานและช่างเจรไนเพชรฝีมือเยี่ยมรวมทั้งพี่หนึ่งพี่ชี้แบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนครับผมสิ่งหนึ่งที่ผมสนใจมากๆเนี่ยคือ อะไรคือภัยพิบัติที่เราเผชิญอยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นระเบิดระเบิดนิวเคลียร์ซอมบี้การกลายพันธุ์หรือดาวพุ่งชนโลกนะฮะ ทั้งหมดเนี้ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นเลยอ่ะ มันคือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบในเมื่อไม่กี่ปีไม่เกินสิบปีที่ผ่านมานี่เองนะครับและถ้าในอีกสามสิบปีข้างหน้าเราแก้ไขนี้ปัญหานี้ไม่ได้เนี่ยเราจะต้องสูญพันธุ์เพราะปัญหาของไมโครพลาสติกนะฮะหรือว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราไม่สามารถที่จะสืบพันธุ์ต่อไปได้หรือเป็นมะเร็ง เจ็บปวดจนตายจนมนุษย์สูญพันธุ์สูญพันธุ์ไปจากโลกนี้ครับ ซึ่งไมโครพลาสติกเนี่ยมันเป็นมหันตภัยร้ายปัจจุบันเนี่ยนักวิทยาศาสตร์บอกว่ามีอยู่กว่าสองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบล้านคนนะครับที่ ที่ที่ต้องเผชิญกับภาวะไมโครพลาสติกในร่างกายนะฮะและปัญหานี้เนี่ยไม่มีวิธีแก้ไขครับผมนั่นคือไมโครพลาสติกมันอันตรายมากๆนะครับ ไมโครพลาสติกถูกนำมาใช้ครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ เป็น สองพันสี่ เนี่ยโดยนักวิทยาศาสตร์ที่เขาพยายามที่จะอธิบายว่าพลาสติกที่เราทิ้งมาเนี่ยเป็นพันล้านตันพันล้านตันเอ๊ะพันล้านตัน นะฮะที่ มีพลาสติกขึ้นมาในโลกเนี่ยเราทิ้งลงไปแล้วลงไปในแหล่งน้ำเนี่ยครับแต่ว่าเรากลับ ค้นพบไอ้ตัวพลาสติกที่มันลอยอยู่ได้ไม่มากนะฮะและอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่รู้ไปไหนนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ได้สร้างทฤษฎีขึ้นมา
接着，科学家。
ที่เรียกว่าโอเค ไมโครพลาสติกนะครับ ซึ่งไมโครพลาสติกเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อทอมสันนะครับเขาก็ได้ เป็นคนที่พูดพูดขึ้นมาเป็นคนแรกนะครับแล้วก็บอกว่าสิ่งที่อยู่ในไมโครพลาสติกตรงนี้มันจะอยู่ในร่างกายมนุษย์ของเราเนี่ย ไปจนตลอด ซึ่งมันไม่สามารถที่จะถูกผลักออกมาได้เพราะว่ามันจะเข้าไปฝังตัวในเซลล์นะครับส่วนที่ผลักออกมาได้ส่วนที่อยู่ในร่างกายมันก็จะดูดซึมพิษต่างๆไว้ในร่างกายครับผม ที่มหาลัยมหาวิทยาลัยเวียนนาเมื่อ สิบสี่ ปีหลังจากปี สองพันสี่ หรือ สองพันสิบแปด เนี่ยเขาได้ใช้ชายหญิง สาม แปด คนนะครับในประเทศทั้งหมด แปด ประเทศทั่วโลกอ่ะ ประกอบด้วยฮอลแลนด์ ฟินแลนด์ อังกฤษ รัสเซีย ญี่ปุ่น โปแลนด์ อิตาลี และออสเตรียฮะ ให้เขาทำ list รายการอาหารมาตลอดหนึ่งสัปดาห์ ทำ list รายการอาหารมาตลอดหนึ่งสัปดาห์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเอาตัวอย่างอุจจาระมาให้ตรวจสอบปรากฏว่า ในอุจจาระเนี่ย มี พลาสติกเม็ดพลาสติกต่อสิบกรัมเนี่ยอยู่ ยี่สิบ ยี่สิบกรัมฮะยี่สิบเม็ดต่อพลาสติกสิบกรัมนะครับ ซึ่งในค่าเฉลี่ยของแต่ละคนเนี่ยที่บริโภคเข้าไปในแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันคือ สองพัน เม็ดหรือเท่ากับตัวการ์ด credit card หนึ่ง credit card นะครับต่อสัปดาห์นั่นเองครับผม ตอนนี้เนี่ยโลกของเราถูกปนเปื้อนด้วยไมโครพลาสติก สิ่งที่ไมโครพลาสติก ทำกับร่างกายมนุษย์นะฮะ ในใต้ทะเลลึกที่เป็นร่องมหาสมุทรที่ลึกที่สุดเมื่อปี สองพันสิบเก้า อ่ะเขาได้มีการ เข้าไปสำรวจตรงร่องทะเลลึกที่สุดของโลกประมาณสิบกว่ากิโลเมตรนะฮะซึ่งคนที่เคยไปที่ ร่องสมุทรเนี่ยมีแค่สามคนในโลกนี้นะ มีน้อยกว่าจำนวนคนที่เคยไปดวงจันทร์ด้วยซ้ำนะครับปรากฏว่าแพลงก์ตอนเนี่ยในร่องมหาสมุทรลึกมีการปนเปื้อนไมโครพลาสติกเฉลี่ยสามเม็ดต่อหนึ่งแพลงก์ตอนนะครับผม นั่นหมายความว่า มีโอกาสมากๆเนี่ยที่ โลกเราถูกปนเปื้อนด้วยไมโครพลาสติกไปทุกทุกทุกที่แล้วและหลังจากนั้นได้มีการสำรวจไปอีกห้าแห่งทั่วโลกอะฮะก็ปรากฏว่า มีการปนเปื้อนทั้งหมดนะครับที่เป็นร่องมหาสมุทรลึกครับผม ที่ขั้วโลกเหนือเมื่อปี สองพันสิบเก้า เดือนมกราก็ได้มีการศึกษาค้นคว้าโดยการเจาะแท่งน้ำแข็งนะฮะปรากฏว่าในแท่งน้ำแข็งแต่ละลิตรเนี่ยมีพลาสติกปนเปื้อนอยู่ถึง แปดพัน เม็ดนะฮะ ซึ่ง ขั้วโลกเหนือเนี่ยมันถือว่าเป็นขั้วโลก เป็นที่อยู่ของอาศัยของหมีขั้วโลกนะครับหมีขั้วโลกที่ผอมโซเนี่ยไปเจอที่ขั้วโลกเหนือรวมทั้งรวมฝูงเป็น ในกองขยะซึ่งเป็นตัวที่บอกได้ว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมันสูญเสียไปหมดแล้วหมีขั้วโลกไม่ใช่หมีที่อยู่เป็นฝูงนะฮะ เขาจะอยู่เดี่ยวๆแต่ว่านั่นหมายความว่าไม่มีอะไรเป็นอาหารให้กับหมีขั้วโลกแล้วนะครับ มันมีเกาะ ที่เกาะหนึ่งที่ นักวิทยาศาสตร์ได้รวมเมล็ดพันธุ์กว่า เก้าแสนเก้าหมื่น เมล็ดเนี่ยเก็บไว้ที่ชั้นใต้ดินเพื่อ เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นเรือโนอาห์ของมนุษย์น่ะในช่วงที่โลกวิกฤตเนี่ยจะเอาเมล็ดพันธุ์พืชเหล่านี้มาปลูกเพื่อที่จะสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาใหม่นะฮะปรากฏว่าถูกปนเปื้อนด้วยไมโครพลาสติกเช่นเดียวกันครับผม ที่ขั้วโลกใต้นกเพนกวินอุจจาระของนกเพนกวินทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นชั้นบนสุดของ ห่วงโซ่อาหารก็ได้ถูกปนเปื้อนด้วยไมโครพลาสติก ครับผม ซึ่ง นั่นก็หมายความว่าขั้วโลกใต้ก็ถูกไมโครพลาสติกเนี่ย ปนเปื้อนเช่นเดียวกัน และใน อุจจาระทั้งสิบ สิบเม็ดที่พบในอุจจาระสิบ สิบกรัมของตัวนกเพนกวินนะครับ จะมีสามเม็ดที่เป็นไมโครพลาสติกครับผมพร้อมทั้งในน้ำในขั้วโลกขั้วโลกใต้นะ สักครู่นะครับ น้ำในขั้วโลกใต้เนี่ยก็มีการปนเปื้อนกว่า แปดพัน เม็ดนะครับไอ้ สองหมื่นสองพัน เม็ดต่อน้ำหนึ่งตันนะครับนี่คือภาวะพลาสติกที่มันปนเปื้อนเข้าไปในในโลกซึ่งพลาสติกเหล่านี้มันมาจากเรื่องของเครื่องสำอางก็มีเป็นเป็นอันมากนะครับพวกเสื้อผ้าที่ซักมันมีพลาสติกออกมาอยู่ตลอดเวลาครับผม คือในทั่วโลกตอนนี้ที่มันปนเปื้อนอยู่เนี่ยพลาสติกเหล่านี้มันมาจากไหนกันแน่ จริงๆแล้วเนี่ยมันมี ทวีปขั้วโลกอ่ะทวีปที่เป็นทวีปของพลาสติกอยู่ทั่วโลกเลยนะครับซึ่งไม่มีใครรู้ได้ว่ามันกว้างใหญ่แค่ไหนนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด สหประชาสหประชาชาติก็มีผู้ที่ไปเรียกร้องขอตั้งเป็นรัฐเดี่ยวเป็นประเทศขึ้นมาเลยนะครับมีธงชาติมีพาสปอร์ตมีสแตมป์ประธานาธิบดีอากออัลกอร์เนี่ยของอเมริกาก็เป็นหนึ่งในประชากรของทวีปแห่งพลาสติกนี้นะครับซึ่ง เป็นเป็นการเรียกร้องให้คนทั่วโลกตระหนักถึงรู้ถึงสิ่งที่ เป็นภัยอันตรายร้ายแรงของมนุษย์โลกเรานะฮะ ในปี สองพันสิบแปด เนี่ย เขาก็มีการนำเอาปีเอาพลาสติกปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะฮะ รวมทั้งเศษของเครื่องบินที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกที่ถูกถูกยิงตกเนี่ยก็ยังอยู่ในพลาสติกอยู่ในน้ำนั่นแสดงว่ามหาสมุทรเราเนี่ยมันกลายเป็นหม้อต้มที่เป็นเต็มไปด้วยพลาสติกนะฮะ แล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งปนเปื้อนทั้งหมดนี้คือพลาสติกครับผม พลาสติกชิ้นใหญ่ๆไม่ได้หายไปไหนมันถูกแสงแดด มันถูกแสงแดดย่อยสลายกลายเป็นพลาสติกเม็ดเล็กๆนะฮะเล็กลงไปเรื่อยๆจนเรียกว่าไมโครพลาสติก และ แสงแดดเนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วว่าขวดน้ำพลาสติกที่เราบรรจุน้ำดื่มเนี่ยที่คนชอบซื้อกันด้วยความสะดวกนะฮะ มันนอกจากเป็นตัวที่ก่อพลาสติกแล้วเนี่ย การสลายตัวของพลาสติกของจากจากการโดนแสงเนี่ยครับมันก็สามารถทำให้เกิดไมโครพลาสติกได้ขวดน้ำเหล่านี้ที่เราทิ้งลงถังขยะ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะไหลลงสู่แหล่งน้ำลำคลองและรวมตัวเป็นทวีปขยะแห่งนี้นะครับ ความอันตรายของตัว
一只海龟的鼻孔被塑料碗堵住了，救援人员帮海龟拔出吸管，海龟闭着眼睛，鲜血直流，一直在惨叫。
ของ ของของของตัวพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเราเห็นไหมไอเนี้ย ดึงดึงหลอดพลาสติกออกมาจากจมูกของเต่าครับ
一只海鸟妈妈在反刍喂养小鸟，
แล้วก็ นกอัลบาทรอสเนี่ยเอาพลาสติกมาเป็นอาหารให้กับลูกนก
这一幕被救援人员拍到，食物里全是塑料。
นะฮะ ปรากฏว่าลูกนกเนี่ย
救援人员解剖了一只海鸟的肚子，
ถูกถูกผ่าตัดออกมานะครับมีเศษพลาสติกกว่า
里面一共有两百四十三块塑料，
สองร้อยสี่สิบสามชิ้นอยู่ในร่างกายครับ
这些海鸟是被塑料活活撑死的。
อยู่ในกระเพาะ
这些塑料的总重量占到了海鸟体重的百分之十五。
คือ อิ่มอิ่มตื้อจนจนกินอะไรไม่ลงไม่สามารถดูดซึมอาหารได้ครับตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่ามี มี พลาสติกอยู่ในร่างกายเราอ่ะสิบกิโลกรัมอะฮะที่มันอยู่ในท้องเราอะครับนี่คือสิ่งที่ธรรมชาติกำลังเผชิญอยู่ ปี สองพันสิบแปด ที่ประเทศไทยก็เหมือนกันครับผม ปลาวาฬจำถ้ามีใครดูข่าวจำได้นะครับก่อนที่ปลาวาฬตัวนี้เสียชีวิตเนี่ยถูกดึงพลาสติกออกมา แปดถุงนะครับ แล้วสักครู่นะครับ แล้วตัวตัวตัวของน้องเขาเนี่ยก็ยังก็คือตอนแรกนึกว่ารอดแล้วแต่จริงๆคือตายนะครับตายจากการภาวะการขาดสารอาหารแต่เมื่อผ่าท้องของน้องเขาออกมาเนี่ยมีพลาสติกกว่าแปดสิบชิ้นนะฮะแปดกิโลกรัมที่อยู่ในท้องของน้องเขาครับ ใน Blue Planet สองนะครับก็มี ปลาวาฬที่คาบลูกของตัวเองไว้ครับ นั่นหมายความว่านอกจากนอกจากไมโครพลาสติกทำให้มนุษย์เนี่ยเป็นมะเร็งเป็นโรคอ้วนและภาวะสืบพันธุ์ด้อยลงนะซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของมนุษย์ในปัจจุบันนี้นะครับ พลาสติกเป็นตัวที่ดูดซึมพิษที่ร้ายแรงมากตัวแม่ปลาวาฬเนี่ย คลอดลูกมาได้ครับแต่ว่าลูกของแม่ปลาวาฬถูกพิษของแม่ปลาวาฬฆ่าตายครับแล้วแม่ปลาวาฬก็ยังคงคาบลูกของตัวเองไว้ครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับปลาวาฬเพชฌฆาตในสารคดีของ Blue Planet นะครับก็คือว่ายไปเรื่อยๆจนลูกปลาวาฬเนี่ย คือ ย่อยสลายไปกับปากนะฮะ ซึ่งไมโครพลาสติกเหล่านี้มันอยู่ในห่วงโซ่อาหารน่ะ แล้วเรา เราเราเราที่เป็นมนุษย์เนี่ยครับเรา เราเราที่เป็นมนุษย์เนี่ยเราก็ได้กินอาหารเหล่านี้เข้าไปเพราะว่าเราอยู่ส่วนบนสุดของห่วงโซ่อาหารฮะ คือปลาเล็กกินแพลงก์ตอนปลาใหญ่กินปลาเล็กเราก็มากินปลาใหญ่อีกทีหนึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยมนุษย์ถูกปนเปื้อนด้วยไมโครพลาสติกแน่นอนครับผม แล้วในที่ทางเกาะที่นกอัลบาทรอสไปคลอดลูกนะฮะ ที่เป็นจุดดั้งเดิมของนกอัลบาทรอสเนี่ยลูกนกกำลังจะอดตายเพราะว่าต้องกิน กินพลาสติกจากปากของพ่อแม่ตัวเองครับผม แล้วทำไมเราถึงไม่ทำความสะอาดไมโครพลาสติกไม่ทำความสะอาดพลาสติกนะฮะ เป็นเพราะว่าเราทำมันไม่ได้ครับเพราะว่ามันอยู่กระจัดกระจายมันดูไม่อันตรายนะฮะกระจัดกระจายไปทั่วมหาสมุทรเลยนะฮะ คือถ้าเกิดมันรวมตัวกันอยู่เป็นที่ทีเดียวอ่ะมันยังสามารถที่จะเกาะเก็บทำความสะอาดได้อ่ะแต่พอมันกระจายทั่วโลกกลายเป็นทวีปแห่งมหาทวีปแห่งขยะเหล่านี้เนี่ย มันไม่มีทางเลยที่มนุษย์จะสามารถเก็บมันได้ และเมื่อไมโครพลาสติกถูกย่อยสลายลงเข้าสู่ห่วงโซ่อาหารแหล่งเดียวที่เป็นแหล่งสุดท้ายก็คือมนุษย์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราต้องระวังมากๆก็คือการที่เราจะต้องควบคุมปริมาณพลาสติกที่เราใช้และนั่นคือสิ่งที่ทำไม Ecosphere ถึงมีความปลอดภัย นอกจากภัยอันตรายของตัวไมโครพลาสติกโดยตรงเขายังเป็นพาหะให้เชื้อโรคเกาะเข้าไปได้ซึ่งอาจจะช่วยปลดปล่อยเชื้อโรคต่างๆที่มันอยู่ในต่างทวีปต่างถิ่นน่ะเข้ามาหามนุษย์และเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดเป็น เชื้อโรคระบาดในในอเมริกาใต้ช่วงที่ยุโรปไปค้นหาดินแดนใหม่ๆนะครับที่มีคนตายไปหลายสิบล้านคนจนเกือบหมดไปทั้งทวีปครับ คือพลาสติกเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ทวีปเดียวมันมีทั่วโลกกว่าห้ากว่าหกแห่งนะฮะ แล้วก็มีการรวมตัวกันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามนุษย์เนี่ยไม่ได้ทำการแก้ไขปัญหาเกาะบาหลีจะมีพายมีพลาสติกกองอยู่เต็มชายหาดทุกๆครั้งที่มีพายุหลังหลังจากที่เกิดพายุนะฮะ สิ่งที่เก็บเกี่ยว ไมโครพลาสติกได้แหล่งเดียวและเป็นห่วงโซ่อาหารบนสุดก็คือมนุษย์ของเรานะฮะ ในน้ำประปาทั่วโลกกว่า สิบสี่ ประเทศเนี่ยที่นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการวิจัยนะครับมีการปนเปื้อนกว่า แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกลือปี สองพันสิบแปด ทั่วโลกมีการปนเปื้อน ไมโครมีการปนเปื้อนพลาสติกอยู่ สามสิบเก้า ประเทศที่เขาเก็บตัวอย่างมาปนเปื้อน ปนเปื้อน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยมีเม็ดพลาสติกซ่อนอยู่ สามร้อยหกสิบ เม็ดครับผม ในน้ำประปาเนี่ย นอกจากน้ำประปาที่มีการปนเปื้อนของไมโครพลาสติกนะครับ น้ำน้ำขวดบรรจุขวดพลาสติกเนี่ยกลับมีการปนเปื้อนน้ำ ที่มันปนเปื้อนพลาสติกมากกว่าน้ำประปาด้วยซ้ำครับผมและอาหารเหล่านี้เนี่ยถ้าภายในเวลา ห้าสิบ ปีเราไม่แก้ไขปัญหานี้โดยเร่งด่วนมันก็จะกลายเป็นปัญหาที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ในที่สุด ถ้าเกิดโลกนี้เนี่ยเขา โลกอยู่มาหลายร้อยล้านปีแล้วนะหลายพันล้านปีหลายหมื่นล้านปีหลายแสนล้านปีมนุษย์อยู่กัน ที่เป็นอารยธรรมนับได้จริงๆคือไม่เกิน ห้าพัน ปีนะครับ ซึ่ง นี่อาจจะเป็นวิธีการที่โลกต้องการกำจัดเห็บเหาอย่างมนุษย์ของเราอย่างเรานะครับโดยการช่วยให้มนุษย์ค้นพบแหล่งพลังงานคือน้ำมันและช่วยช่วยให้มนุษย์ค้นพบพลาสติกและใช้พลาสติกนี่เองฮะที่กำจัด มนุษย์ออกมาจากออกมาออกไปจากโลกนี้ครับผมนี่คือ ภาพกว้างๆนะฮะ ของข้อมูลความน่ากลัวของไมโครพลาสติกนะครับ ทีนี้มาดูว่าเอ๊ะแล้วไมโครพลาสติกต่างๆเนี่ยเราจะป้องกันยังไงนะครับ ความเชื่อที่เชื่อว่าน้ำจุน้ำดื่มบรรจุขวดเนี่ยปลอดภัยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้ำดื่มบรรจุขวดมีการปนเปื้อนไมโครพลาสติกกว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วยี่ห้อเนี่ยยี่ห้อเนสเล่เนี่ยฮะ คือยี่ห้อที่เราใช้อยู่ประจำ อันที่ปนเปื้อนไมโครพลาสติกสูงสุดเนี่ยต่อน้ำหนึ่งลิตรเนี่ยปนเปื้อนถึง หนึ่งหมื่น กว่าชิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีความปลอดภัยแน่นอนในขวดพลาสติกนะฮะ น้ำ อาร์ โอ ประหยัดกว่าซึ่งจริงๆแล้วน้ำ อาร์ โอ ประหยัดกว่าก็จริงแต่ว่าตัวของน้ำ อาร์ โอ มีสภาพเป็นกรดนะฮะและมีผลต่อสุขภาพช่องปากมีความเสี่ยงต่อการสูญเสียแร่ธาตุนะฮะ เพราะฉะนั้น การที่เราเลือกดื่มน้ำซึ่งเกิดจากซึ่งได้จาก Ecosphere เนี่ยนอกจากจะมีความปลอดภัยแล้วนะครับยังมีการทำให้ช่วยให้เราประหยัดด้วยเพราะว่าต้นทุนของน้ำก็จะมีราคาที่ถูกกว่า ยี่ห้อไหนดีกว่าปัจจุบันนี้ เท่าที่ทราบนะครับ ยี่ห้อ A เนี่ยเขากรองได้แค่ ห้าสิบถึงสองร้อย นาโนเมตร ขณะที่ Ecosphere กรองได้ สิบถึงหนึ่งร้อย นาโนเมตรนะครับ ไมโครพลาสติกที่เล็กที่สุดในโลกปัจจุบันนี้ที่ค้นพบคือมีระดับความใหญ่อยู่ที่ หนึ่งร้อย นาโนเมตร ดังนั้น Ecosphere จึงสามารถกรองไมโครพลาสติกได้อย่างแน่นอนนะครับ ขณะที่ ยี่ห้ออื่นที่เขาเคลมว่ากรองไมโครพลาสติกได้เนี่ย ก็อาจจะจริงนะ ยี่ห้อ A บอกว่า ห้าสิบถึงสองร้อย นาโนเมตร มันจะมีนาโนเมตรที่ ใหญ่ขนาด ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรนะฮะ ซึ่งนั่นคือเรียกว่าไมโครพลาสติกเหมือนกัน แต่แต่ถ้าเกิดบางยี่ห้อที่กรองได้ สองร้อย นาโนเมตร บอกว่าสามารถกรองไมโครพลาสติกได้ ก็จริง เพราะว่าเขากรองได้บางส่วนครับ ผมไม่ได้กรองได้ทั้งหมด ขณะที่ Ecosphere สามารถกรองได้ทั้งหมด นะฮะ เพราะฉะนั้นก็รักตนรักคนรักโลกนะกับ Ecosphere ครับผม แล้วปิดท้ายด้วย ผมก็จะเชียร์งาน เอส โอ ที่จะมาถึงสัปดาห์หน้านะครับ พอดีว่าไม่ได้มีรูปขึ้นเนี่ยเพิ่งทำ Presentation เสร็จนะครับ ดนตรีประกอบก็เพิ่งทำเสร็จเข้ามานะครับ จึงหวังว่าข้อมูลในวันนี้จะได้ประโยชน์ หรือถ้าเกิดมีข้อมูลส่วนไหนที่ สนใจเพิ่มเติมเนี่ย ผมก็จะมีแหล่งอ้างอิงให้ก็สามารถที่จะติดต่อคุณโป้งได้เลยครับผม งาน เอส โอ ที่ผมได้รับ มากๆเลยคือพลังงานที่แล้วก็ความรู้ใหม่ๆที่ทุกๆครั้งเนี่ยผมก็ได้รับความรู้ใหม่ๆรวมทั้งได้รับพลังงานใหม่ๆเพราะจำเป็นนะครับที่ชีวิตคนเราเนี่ยต้องมีพลังงานที่ดีอยู่สม่ำเสมอนะครับในฐานะที่ผมผ่านวิปัสสนาภาวนาเนี่ย มีวิธีที่รักษาพลังงานได้จากตัวเองแต่พลังงานจากภายนอกที่ได้งานจาก เอส โอ รับรองว่าทำให้ชีวิตเราสามารถก้าวเดินข้างหน้าไปข้างหน้าด้วยความมั่นคงและก้าวสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับขอบคุณมากครับ